สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลหนองเดิ่นและพี่น้องชาวอำเภอบุ่งคล้าทุกท่าน วันนี้เราจะมาร่วมกันรณรงค์เพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออกในฤดูกาลฝนหลงฤดู อสมตำบลหนองเดิ่นได้ทำการลงทรายเคมีฟอสรอบที่สองเพื่อกำจัดลูกน้ำในภาชนะภายในและภายนอกบ้านทุกหลังคาเรือนที่รับผิดชอบเนื่องจากมีการระบาดที่ประเทศเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามแม่น้ำโขง และเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการระบาดของโรคไข้เลือดออกในพื้นที่ตำบลหนองเดิ่น พวกเราอสมตำบลหนองเดิ่นจึงพร้อมเพรียงกันเฝ้าระวังและป้องกันโรคไข้เลือดออกไปพร้อมกันและตื่นตัวอยู่เสมอเพื่อพี่น้องเฮาชาวหนองเดิ่นปลอดโรคปลอดภัยใส่ใจสุขภาพ สนับสนุนโดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองเดิ่น
บางคนไม่รู้เป็นไข้เลือดออกอยู่โอกาสตายสูง ยุงลายนะไม่ใช่นกยูงโอกาสตายสูงมาช่วยกันทำลายมาช่วยกันป้องกัน ไม่ให้เป็นไข้เลือดออก ไม่ให้เป็นไข้เลือดออกจ้ะ ยุงลายมันชอบดำเปียกหอยเกาะกันเป็นร้อยผ้าหอยดำดำเปียกชื้นกระปุกกระป๋องกระแป้งมีน้ำแค่พื้นมันก็ยังฟักฟื้นยุงตัวเดียวไข่ห้าร้อยฟองผิวน้ำนิ่งๆขอบโอ่งยุงชอบไข่มาขัดไข่กันไหมพวกมันจะได้ตาย ต้องปิดฝาหรือหาตะข่ายที่ที่มาลอยไว้ลูกน้ำก็ไม่เป็นยุง ถ้ารักพระดูแลห้องน้ำพระบางในน้ำที่ปลูกพลูด่างในอ่างก็มีลูกน้ำโรงเรียนโรงเรียนโรงงานโรงทำขอย้ำโรงพยาบาลก็ตามใหญ่ที่พักพิงยุงฆาตกรขยะมีน้ำนั่นแหละตัวดีดูแลหน่อยสิจะได้ไม่เกิดลูกน้ำถ้าเราเป็นไข้ยุงกัดเราไหมคนอื่นเป็นตามเพราะยุงเป็นพาหะนำเอาเชื้อไปแพร่กระจายบางคนรู้บางคนไม่รู้เป็นไข้เลือดออกอยู่โอกาสตายสูงยุงลายนะไม่ใช่นกยูงโอกาสตายสูงมาช่วยกันทำลายมาช่วยกันป้องกัน ไม่ให้เป็นไข้เลือดออก ไม่ให้เป็นไข้เลือดออกจ้ะ